สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว หนึ่งกล่อง ดีใจอ่ะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ กลับมาจากโรงเรียนแล้วแบบ กลับมาจากเรียนแล้ว ยายบอก ยายบอกว่ามีไปรษณีย์มาส่ง จากพี่สายลุงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่ส่งอะไรมาให้ช้างอีกแล้ว แกะยากจริงๆเลย ขออนุญาตแกะนะคะ ปั๊บปั๊บได้ยังน้อมเลยนะ เคอรี่ได้ส่งเคอรี่ อ้าว ว้าว กระปุกยังน้อมเนาะ อืม เนี่ย ว้าว ไม่มี น้ำพริกหมูกระแดะ เผ็ดไวทอง เผ็ดไวทองคือยัง เผ็ดไวเยา น้ำพริก โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ ลองแกะชิมได้ไหม อืม เออ หอมหอม หอมดี หอมดี อืม หอมหอมหอม เผ็ด อืม แต่อร่อย กินกับอะไรดีอะ ข้าวสวยร้อนๆอะ เผ็ดอะ อร่อยดี สงสัยพี่รู้ว่าน้องชอบกินเผ็ด ชื่อน่ารักนะ <laughs> น้ำพริกหมูกระแดะ อ๋อ นี่มีซีลปิดไว้ เอาอันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้สงสัยซีลมันติด เออ มัน มันติดฝา อันนี้คงเผ็ดมาก อืม อยากให้ฟังเสียงกรอบจังเลย มาใกล้ๆ อืม โอเค โอเค ไปหาอะไรกิน กับน้ำพริกก่อน อร่อย ไม่อย่างอะ
กล่องเพลินอยู่ อันนั้นมากทำไม
ซื้อไข่แน่ละ
โยนเจ็บอีหยังกันเลย
ซื้อไข่แน่
เพื่อผู้สาว โอ้
เอาไข่
ใช่
สามหน่วยจักบาท
เดี๋ยวไม่ใช่อะไร ใครบอก
จ้าสามหน่วยจ้าไข่ดิบจ้า นุชเออนี่ซื้อดอกยาลืมซื้อ
ห้าบาทบอก
สามหน่วยสามหน่วยจักบาทสามหน่วยสามหน่วยสามหน่วย
ห้าบาท สามหน่วยที่ผ่าผู้แม่สาว
เศร้าแบ่งขายนะ
เอาเอาสองหน่วยครึ่ง
ผู้แม่สองหน่วย
เอาสองหน่วยครึ่ง
รู้
เอาสี่แค่นั้นสองซอง
ยัง
ขายเอาแต่จำนวนเนี่ย
โอ้ยอยากจะส่งเงินมาหาเด็กอย่าง
ง่ายเดียวสี่บาท
อ่าค่ะ
เออ
เอาสองหน่วยครึ่ง
โอ้ยอีอ้วนมึงก็ตอบคนติ่งกันที
เอา ปรับมึง เอาเจ้าบาท
อย่าฝ่าเมื่อเด้อ
ไม่ยัง
ไปทอดซุปก่อนจึงแบ่งกันดิสองหนึ่ง
<laughs>
สิบห้าบวก
เอ้ยลูกเต่าดาวด่ากันใหญ่ไปเลย
ใครเดียวใครเหลืองผู้ใดเดียวใครแดง
หอยจ้องไข่เหลือง
โอ้ยมันขึ้นไปจังไดน่ะมันก็ขึ้นขาเดียวจังซั่นเหรอเกียดได้น่ะ
ปีนเผาลงนี่เด้อ
อันนึงขึ้นบ่ได้
เมื่อเรียนเมื่อยเรียนเมื่อยเรียนน่าเมื่อยตัว เหนื่อยกูพาน้องเรียนดีๆ
สลัดตังท่อนแปดร้อย
ไม่มีตังทอน
ยังลงเอือสิเอายี่ห้อดีๆ
อืมใส่ได้เบิดเดือนเลย
จากคุณ
เบ้ยลูกไม่เบา
มัดมือก็ได้ขาย
เพีย
ยาปลาพานุ่มนี่เนาะ
<laughs> ยิ้มหวานนะไหมยิ้มหวานนะยิ้มอ่าอ่ายิ้มหวานนะยิ้มหวานนะเอาไม่เบา อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานนะยิ้มหวาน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  <laughs> เออเออเถ่าท่าโลกอันนั้นเถ่าท่าโลกนั่น
หนีแต่หนีเด้อ
<laughs>
ตั้งแต่โทรมา
สวัสดี คุณเด้ เด้ออัสสะ เนี่ย เด้อเด้อเด้อปั๊บ ชึบ สวัสดีจ้า มาพบกับรายการคุณเด้มีหัวรายการมื้อนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะ ต้มไข่ ต้มไข่แบบ ซึบมือ โอ้ย โอ้ยแบบ ซุปแบบอะไรนะ อืม นี่พี่น้อง เพิ่นอย่างนี้ มื้อนี้ก็มีน้ำพริก หมูกระแดะอันเอื้อยเพิ่นส่งมาให้ซิมนะจ๊ะ แน่ ลองกินกับข้าวเจ้าเบิ่งมื้อนี้ก็มีบักแตง อันนี้อันอิหยังก็ว่า อันอันโอ้ยอิหยังเนาะแจ่วบองแจ่วบองอันคนแถวบ้านตำ กินไปหลายแล้วล่ะ <laughs> นี่ แจ่วบอง ข้าวเจ้าฮ้อนๆเลยมื้อนี้ น้ำพริกหมูกระแดะเพิ่นส่งมาให้สองกระปุกอันกระปุกแรกอันอันไว้ทองอิหยังนั่นเบิดแล้วอาจารย์บ่ค่อยเผ็ด กินกินไปกินมาเว้ยอันแบบเผ็ด อ่ะ อืม โรยเข้าไปเลย มาดูจ้ากินข้าว อืม บักแตงนี่ เห็นน้ำพริกบ่ น้ำพริกกินกับไข่ต้ม อืม อ้าวไข่ปิ่นเลยเนี่ย ไข่แดงเยิ้มๆเนี่ยบ่แม่นไข่ดาวแต่ว่าหากเป็นไข่ต้มนะจ๊ะ อืม น่ะเนี่ย เอาไว้เจ้าบ้านก็จะไม่หลาย ไข่แดงพี่น้องเอ้ย เอาพริกไทยมา นี่อ่ะ นี่ ใส่เข้าไป ก็เป็นหมูกระจกนะเอามาอันผัด กับน้ำพริก แซ่บอยู่จ้ะ ไข่แบบบ่ต้องสุกมากนะบ่ต้องสุกคัก เฮ้ยจะมันแซ่บ อืม อันนี้ก็แจ่วบอง เบิ่งเลยพี่น้อง อืม ไข่แดง อืม อันนี้ก็แกกินหลายมื้อแล้วจ้ะหากบ่ได้ หากก็สิได้ถ่ายคลิป หากก็สิได้หุงข้าว แจ่วบอง ไข่ต้ม น้ำพริก หมูกระแดะ เหี่ยซะนะ จัดไปหนึ่งคำ ไข่กะ ซื้อมาต้มเอง อันนี้เป็นน้ำไข่ที่มัน ถ้าต้มไม่ค่อยสุกนะ อ้าว หนึ่งคำ ไข่แดงเยิ้มๆแต่ไม่ใช่ไข่ดาวนะ ขวดลงไป นี่ ไปพี่น้อง กินบนกระปุกเลยนะ โอ้ มาเด้อจ้ากินน้ำกันเฮ้ยกินจนสิบ่ได้จังเอิ้น อืม นี่ คำนี้ไผสิเอา ไผสิเป็นผู้ใดเนาะ คอยกินเอง อ่ะอ่ะอ่ะโว้ยหลินมาเป็นเด็กหน่อยปัญญาอ่อน หนึ่ง สอง สามสี่ห้า อืม แซ่บหลาย Toffee จำซื้อได้แล้ว Is it a toffee? รสกาแฟ แช่ตู้เย็นไว้ได้จ้ะเป็นว่าได้อยู่ได้หามือ อืมมอนเสียดอก อืม ที่จริงเป็นเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินของหวานปานใดจัง พวกขนมสั้นขนมหยังบ่ค่อยมักกินแต่ ครับ เพราะว่าเคยกินแล้วแบบบางเทื่อกินแล้วรู้สึกแบบถ้ามันเป็นแบบนี้มันสิติดคอเนาะ อืมกินแล้วมันก็สิฝืดๆคอแน่นะแต่ว่านี่ ถ้าข้อยกินได้แสดงว่า อืมนะครับ น่าติดมือ เนี่ย <laughs> นี่แหละซึ่ง เดี๋ยวโอ๊ยยำก็ทัน <laughs> เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แหละต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> อ้อเนี่ย ใครจากห้างใครจากห้าง เป็นไงเป็นก็เอามาแต่หน้าเนาะอยู่หน้าเขาก็เลี้ยงไก่ ไว้แต่กิน ได้ไข่มากอืมอันเพิ่นก็อันได้ไข่มาตอนเฮาอันไปซื้อไข่แล้วนะเออเฮาไปซื้อไข่มาปุ๊บเฮาเสียเงินปุ๊บอืมเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาแต่หน้าพอดีนะเฮาก็ต้มแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็ได้ไข่มาบัดนี้อืมเฮาก็เสียเงินฟรีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตะนายเนาะ <laughs> อ่ะบ่เป็นหยัง ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ ฝากกดอันซับตะไคร้ให้หลายในเด้อ รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะอืมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยติชมกันได้นะจ๊ะ อืมแมงวันกาศสิหลายเนาะเฮาประเทศไทยเฮามันเป็นเมืองอากาศร้อนเนาะอากาศร้อนชื้นเนาะประเทศไทยเฮามันก็ย่อมมีแมงหรือแมลงเป็นธรรมดานะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็อย่าแปลกใจว่า อืมเฮือนข่อยคือมีแมงวันเนาะเฮือนเจ้าก็สิมีคือกันล่ะเนาะเออเนาะพี่น้องเนาะเออเจอกันที่หน้าแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า